เอาตรงๆผมเป็นคนที่กดติดดาวแต่ละแมปเนี่ยเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะ เป็นแมปที่กะจะมาทำเป็นคลิปไปแหละ แต่ว่าบางแมปเนี่ยมันก็ไม่ได้ยาวพอที่จะทำเป็นคลิปได้นะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ด้วยความที่คิดอะไรไม่ออกด้วยนะฮะ ก็เลยลองมาเล่นแมปที่ผมกด fav ไว้ดีกว่านะ แมปแรกขอยกเป็นแมป Naval Warfare ภาค 2 เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วเราก็เล่น Naval Warfare Remaster ไปนะ ซึ่งก็ค่อนข้างวิวัฒนาการย้อนกลับ ไม่แน่ใจว่าอันนี้จะย้อนกลับเหมือนกันไหม อันนี้ดูจะแบบเก่ากว่าไอ้ภาค Remaster นะ ดูจะแบบคงคอนเซปต์กว่า แล้วก็ Battleship สามารถไปได้ โอ้ นี่คือปืนเรือ นั่งไม่ได้ มันเป็นของแบบของกัปตันเหรอ อันนี้นั่งได้ไหมนั่งได้ แต่ผมไม่สามารถหันปืนได้ เพราะว่าผมอยู่ในมือถือ แล้วปืนล่ะ ท่านผู้ชม ปืนก็ยิงไม่ออก แล้วเครื่องบินเสก Heavy Bomber มาหนึ่งอัน นี่นั่งไป โอ้ มีปุ่มพร้อม โอเค เครื่องบินเราสามารถควบคุมได้นะ โดยการแบบตั้งศูนย์เล็งนี้แล้วก็แบบเนี่ยหันไปหันมาได้ โอเค E นี่คือ Engine B คือ Drop Bomb F คือนี่ปืน ปืนแบบสุดหล่อเท่ แต่น่าเสียดายที่เซิร์ฟนี้ไม่มีใครเลย เพราะว่าเมื่อกี้ Battleship เราเป็นอยู่แบบหน้าฐานอเมริกาเลยนะ เอาเป็นว่าลองมายึดเกาะตรงนี้ดีกว่า อ่ะ เนี่ย ยึดไปอะระบบ System ถือว่ายึดไวอยู่นะ ส่วนระบบเรือก็สามารถขยับได้ตรงนี้ แล้วก็มีแบบ 2 ปุ่มเป็นระบบเล็งอะไรประมาณนี้สวิชได้ แต่ผมว่าภาคแรก smooth กว่านี้เยอะเลยนะ อันนี้กระสุนแบบเนี่ย มันดู delay มากเลยอะเนี่ยมันไม่ค่อยจะแบบไม่ค่อยจะหันตามสักเท่าไหร่ ไม่ให้ความร่วมมือ เอาชีวิตรอดสร้างอารยธรรม อันนี้มันดูเหมือนเป็น generic roleplay กาเอ็มมากเลยนะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นแบบ เออเก่ากว่าเลยได้ไงเอ่ยโอ้ผมเป็นใครไม่รู้แล้วทำไมมีไททันอยู่ตรงนี้อ๋อผมแบบผมกำลังเด็กอยู่อะแล้วก็มีแบบมีดาบตรงนี้ซึ่ง โอเค สามารถใช้ได้ แล้วก็ small rock หิน โอเค แล้วคุณจะทำไงเอ่ย มีใครกำลัง อ๋อกำลังขุดหินอยู่ นึกว่าพังสักอย่าง สวัสดีครับพ่อ พวกเรามีแค่ไม่กี่คนเองนะ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านนี้ก่อน นี่มันอะไรเนี่ย มี crafting table สรุปคือมันเป็นแบบเป็น Minecraft Voca Boca เวอร์ชันแบบที่ต้องสามารถคีทั้งเซิร์ฟอะไรประมาณนี้ใช่ไหมสวัสดีพี่ โอ้ พี่กำลังสร้างถนนอยู่ ลองมาประจนภัยดูว่าโลกภายนอกมีอะไรเอ่ย ทำไมเพลงมันดูแบบ มันดู horror เหลือเกิน อ๋อ เหมือนว่าเราจะมีหลาย civilization ใช่ไหม ตรงนู้นก็ civilization เหมือนกันเหรอ เป็นปราสาท อันนั้นคือแบบใหญ่กว่าเราเยอะเลยอะ่ะ ผมมีความรู้สึกว่าผมเข้าไปตรงนั้นแล้วแบบ ผมจะโดนฆ่าทันทีอะเพราะว่าเมืองเขามันดูใหญ่มาก แล้วก็น่าจะแบ่งกันเป็นเผ่านะ แล้วกระโดดมันแบบมัน delay มากเลยเนี่ย ผมโดดไม่ถึงด้วยซ้ำแบบผมเด็กเกินแต่พอได้อยู่เน่เน่เน่ขึ้นมาขึ้นมา อ่าฮะ เกมเข้าสังคม เล่นไม่เป็น ต่อไปคือ map ที่ผมมองว่าคอนเซปต์เนี่ยเอาตรงๆนะ มันดูแย่มากๆ คือ Maro เขาบอกนะว่า Maro เนี่ยนับเป็น streaming platform อารมณ์แบบ Netflix แต่ว่าเป็นเวอร์ชัน Roblox แล้วก็ดูหนัง Roblox อะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันเปิดฟรีนะ แต่ตอนนี้คิดค่าเข้าไป100 Robux แล้ว และผมก็ไม่เข้าใจว่าจะดูไปทำไมเนี่ยเมื่อไอ้ The Last Gate เนี่ยก็อยู่บน YouTube ไอ้นี่ก็ YouTube ไอ้นี่ก็ YouTube หรือเปล่า ไม่รู้เดี๋ยวเอาเป็นว่า ลองจ่ายดูแล้วกัน โอ้แล้วเข้ามาเป็นหน้าแบบเป็นหน้าเมนูแบบนี้เลยนะ ก็ถือว่าดูดีอยู่ แต่ปัญหาก็คือ ทั้งแพลตฟอร์มมี 8 คลิป ลองกดไปดูซิ อันนี้เป็นไง ลองกด watch ดู watch แบบโอ้มี 3D กับ full screen ลองแบบ 3D ไป โอ้ผมกำลังจะโดนฟ้องกันเลยวันนี้แหละ <laughs> โดนฟ้องแบบละเมิดลิขสิทธิ์ อ๋อ แล้วก็เป็นแบบเป็นจอใหญ่แบบนี้ มีคนอยู่ในเซิร์ฟด้วย เข้าไปไหนอะ เมื่อกี้เห็นชื่อ อ๋อ นี่ไงพี่สวัสดีพี่จอร์ดเขากำลังจะทักทายผม เออ เออ นั่นไง <laughs> เออ ไม่นะ เข้าสังคม <laughs> ไฮ นั่งดูแบบเนียนๆแล้วกัน อย่าทักผมเพิ่มนะพี่ ผมกำลังจะระเบิด โอ้ หนังมาแล้ว อ่ะเรากดแบบเนี่ย full screen ได้ด้วย
I thought today we could take a look at some of the options.
โอ้โห ความละเอียดนี่มันกี่
I'm going to rank them,
P วะเนี่ยประมาณแบบ
trailers,
420p
and it was like 9 a.m.
ซับไตเติลไม่ work ด้วยท่านผู้ชมคือเปิด
I joined,
แล้ว
and it looked alright.
ไม่มีซับอะไรขึ้นมา
Unfortunately,
เลย
it looked like it was
เดี๋ยวลองมาดูใน washroom บ้างนะ เป็นห้องแบบห้องส่วนตัว ซึ่งน่าจะไม่ได้broken เท่าเมื่อกี้มั้ง เดี๋ยวลองดูแบบ Pawn Shop Loser บ้าง อะไรไม่รู้ นี่ผมน่าจะโดนฟ้องอีกตอนนี้แหละ หนังนี้สร้างเพื่อมาโรโดยเฉพาะเลยนะ
What I do with my car is none of your business.
Okay, everyone, calm down. We also still have not figured out who's doing the deliveries.
เออ คือ ดู YouTube เถอะพี่ จำลองการเป็นคุกคิดตัวน้อย นี่คือบ้านของ 007N7 ผมสามารถลองได้ด้วย ไม่ พ่อผมอยู่ไหน พ่อ พ่อ พ่ออยู่ไหนเอ่ย นี่ 007N7 เจอแล้วสวัสดีพ่อ เฮ้ย ลูกว่าไง ว้ายโอเค มันมีแบบมี 1x 1x ร่างแบบไม่ปีศาจด้วยอะไร ว่าไงพี่ 1x ฉันเกลียดการล้างจานที่สุดเลย อ่ะ คุยไม่ได้ด้วย ได้แค่พูดอยู่ฝ่ายเดียว มีสไปร์ด้วยวันนี้พี่สไปร์แกยังไม่คู่ควรหรอก อันนี้มี warning ด้วย มีขวดสไปร์ที่สามารถระเบิดได้ ฮ่า ลองกดดู ระเบิดไหม ระเบิด ยังไม่ระเบิด ยังไม่ระเบิด เดี๋ยวกันต้องไปหาอะไรเพิ่มใช่ไหมอ๋อ หรือนี่คือขวดระเบิด 3 2 1 กลับไปที่ปี 2014 ที่จริงผมเล่น Roblox ตั้งแต่ 2016 นะ 2014 มาไม่ทัน แต่ว่าผมจะทำเป็นเหมือนว่าผมอยู่แล้วกัน เกม โอ้ คล้ายๆกับไอ Retro Studio สักอย่างหนึ่งนะ แต่อันนี้ไม่ได้ย้อนไกลขนาดนั้น ลองไป Speedrun 4 กันเนี่ยแบบที่ปัจจุบันนี้กลายเป็น Pay to Win ไปแล้ว มาบีดดับตูดูดู ตูตูตูดูดูตูตู ตืดตืดโอ้ยโอ้ The Last Guest เกมเนื้อเรื่อง อันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเกมที่มาจากซีรีส์ The Last Guest ซึ่งมาทำเป็นเกมได้ไงไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมลองเล่นดูแล้วกัน มีแบบ First War กับเป็นเบคอนมั้ง เอา Guest ก่อนก็ได้ Guest เด่นกว่า ใน ฉากเปิดแบบ Cinematic ทำไมมันมี AK47 คู่กับรถถัง T34 กับรถถัง Panzer หรือ Tiger อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นู้น ฉากอลังการมากๆ skip เถอะ จะให้ผมทำไง นี่ผมสามารถคลิก โอ้ Quick Time Event นี่โคตรเท่คลิกตรงนู้น คลิกตรงนี้ โอ้ โอ้ตีลังกาสามตลบ โอ้ เมนูเปิดได้ไหมเดี๋ยวกัน เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมขอหยุดก่อนเดี๋ยว <laughs> ไม่ต้องปิดเพลงแล้วนี่ตูดแล้วก็เทิร์ฟไปตรงนี้ โอ้ โอ้ โอ้โคตรเทพ นี่ปืนมาแล้ว แล้วก็ปรึด เมื่อกี้ผมกดรวมมากเลยนะ Blood Rush อันนี้ดูเหมือนจะเป็นเกมคล้ายๆ Dummy vs Noob นะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่น Guest ปะทะ Noob อะไรประมาณนี้นี่มาแล้วไปเล่นเกมกันทุกคน เหมือนว่าคนจะไม่พอนะ แล้วมี tutorial ด้วย เอาเป็นว่าไป tutorial ก่อนแล้วกัน ยกนิ้วเลยเอาละแล้วก็จัด loadout primary secondary มันก็เอาได้หมดเลยเนี่ยอ่าฮะ มีเพลงแบบ เพลงจาก Entry Point ด้วยอ่ะลิขสิทธิ์เต็มๆเนี่ยมาละ wave หนึ่ง ว่าแต่ผมจะอะไรยังไงอ่ะ คือแบบยิงนี้เลยอ่ะอ่าฮะโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเออเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเออยิงทีละตัวอ่ะแป๊บหนึ่งโอ้โหแอนิเมชันแบบ Doom นี่ จัดการได้มันมีดาบด้วยนะ สามารถใช้ได้ แล้วก็สามารถแบบอัปเกรดตรง shop นี้ได้ สักอย่างเนี่ยซื้อ M14 มาแล้ว โหดขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าพื้นที่มันแย่มากเลยอ่ะ เกิดมาก็โดนล้อมเลยอ่ะ เดี๋ยวมันก็เกิดตรงเนี้ยข้างหน้าผมเลยเนี่ย ไล่คลิกเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ เอาโอ้โหเนี่ยเนี่ยเกิดตรงหน้าแบบนี้เลย เจ้าเป็นเกมที่ดีมากนะฮะยืนแค่แบบนี้ทั้งวันนะ แล้วเราก็จะรอดเพราะว่ามันครอบคลุมมากๆเนี่ย ยิงเข้าไป ยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไรเนี่ยเดี๋ยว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 เอาดาบไปเอาดาบไป ดาบ ดาบ โอ้โห ดาบเบามาก เนี่ยเอาละยิง ยิงต่อไปอีก ผมไม่สามารถดูดเลือดได้นะ ช่างน่าเสียดายนี่ wave 3เคลียร์แล้ว แล้วก็ซื้อแบบ ทอมสันเหรอนี่ทอมสันมาแล้ว มันแรงกว่ากันเท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้มีเครื่องอัปเกรดหรือยังไง ไม่รู้ เกมไม่ได้สอน เออเอออะไรมา อ๋ออ๋อบอล นี่คือบอสบอลเหรอเอาสักอย่างหนึ่งไม่รู้ อะไรอะไรมาอีก โอ้นี่คือบอสบอลจริงด้วยอ่ะ นี่ ยิงเข้าไป ตาย easy เอาปั๊ม shotgun มานี่ secondary แต่ก็ดูดีอยู่นะสำหรับระบบเกม ถ้าเกิดแบบมันใหญ่กว่านี้ <laughs> อันนี้แบบแทบไปไหนไม่ได้ แบบเนี้ยทืบทืบโอ้สะใจมากเลือดเนี่ยสาดกระจุยสาดกระจายนี่ dash มาอีกไปเดี๋ยวนี่อะไรอีกอะไรแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตีนี่สามารถฟันระหว่าง reload ได้โอ้ข้างหลังมานี่ shotgun shotgun อะไรดูซิว่าใคร shotgun เก่งกว่ากันเออโอ้ใจเย็นพี่เออแล้วก็ตืมตืมเอาละเปลี่ยนปืนเล็กน้อย ไอ ต่อไปเป็น Clean Up Crew เป็นเกมแบบทำความสะอาดพื้นที่อาชญากรรมอะไรประมาณนี้หลบหลักฐาน ตรงนี้มี option อยู่ กด Quick Play ดูซิตัวจะเรียกก่อนก็ได้ นี่อย่าลืมที่จะเก็บหลักฐานนะ แล้วก็เก็บคนนะ เอาคนไปใส่แบบที่ไหนก็ได้ แล้วก็เอาอาวุธไปซ่อน เอาไอ้นี่ให้มันอยู่ที่เดิม blah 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 ฟังดูไม่ได้ยากมากนะ เบคอนมาเนี่ยเอาละ มันถึงเวลาตายของแกแล้ว ตายไปแล้วก็ อย่าให้ทำให้ใครเดือดร้อนอีกเลย นี่นี่นี่มามามา นี่บ๊อบไป มันจะใส่ยังไงอ่ะเดี๋ยวนะ คือแบบโอ้โห แต่ต้องกดประตูเพื่อปิดประตูด้วยนี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวกันนี่นี่นี่ใส่เข้าไปนี่ปิดเรียบร้อย ไม่มีใครเห็นแน่นอนเอะละแล้วก็เอาไอ้นี่เอาแบบ ซ่อนที่ข้างในนี้แล้วกัน เอ่อ ปิดหลังคาตรงนี้มามามาในมือถือเล่นยากมาก นี่ซ่อนเรียบร้อย click to finish มา ตำรวจอยู่ไหน ฮันนี่ซ่อนไม่ได้ไม่พร้อมเหรอเอา body found ก็มาใส่มันเข้าไปไม่ได้ เอาเป็นว่ามาแบบสนามจริงกันบ้างเราต้องทำการซ่อน noob นะฮะจังหวะนี้ เนี่ย มา noob มาเนี่ย ไป โดยด่วน ที่แกซ่อนยากมาก ตัวอ้วนนี่นี่ได้ละได้ละแล้วก็ อันนี้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเรามีเวลาน้อยมากเลยอะ เอาละอันนี้ เอาไป ซ่อนในนี้ โดยด่วนนี่เรียบร้อยเก้าอี้ล้มเก้าอี้ล้มนี่เก้าอี้ปกติปกติ จบละแล้วรอดเรียบร้อย หรือเปล่าอาวุธมันยังแดงอยู่เลยอะมันแดงได้ไงอะ ไม่รู้ดิแต่ว่า nothing we can do เสร็จ ได้ไหมได้ไหม ซ่อนเรียบร้อย ไม่มีใครเจอ เอาเรียบร้อยเกมดูเจ๋งดีนะแต่ฟิสิกส์ ragdoll มันค่อนข้างแบบค่อนข้างเบลอมากถ้าเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกอยู่ High Tide อันนี้ดูเหมือนจะเป็นแบบแนวแนว Team Fortress มั้งถ้าที่ไปอ่านมา tutorial โอ้โอ้ยาวมากเอาเป็นว่าไม่อ่านมันก็คงไม่มีอะไรมากใช่ไหมมันก็แบบเป็นเกมยิงกันอะมี raider เนี่ย flintlock แล้วก็แบบไปโจมตีฝั่งตรงข้ามอะไรประมาณนี้อ่ะ20วิ เราเป็นทีมสีแดงนะเอาละเรียบร้อย leader ไปกันเลย Battle มาละนี่ ว่าแต่ศูนย์เล็งเราอยู่ไหนศูนย์เล็งอยู่ตรงกลางตอนนี้กำลังโดนบังอยู่สามารถ scope ได้ scope ปุ่มทำได้แย่มากอะไปอยู่นู้นเลยเนี่ยนะอ่ะไปไปไปทุกคน let's go let's go บุกกัน โอ้ยโอ้ยทำไมผม bug บนฟิสิกส์น้ำเดี๋ยวกัน เราต้องพักก่อนพักก่อนพักยังไงพักไงไม่รู้ผมก็เลยจะ stamina หมดไม่แล้วหรือว่าผมต้องอยู่นิ่งก่อนหรือว่าก็แค่นั่งเรือไป น่าสนใจอันนี้ก็แค่นั่งเรือไป เอาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปแล้วทุกคน มีระเบิด <laughs> ระเบิดอยู่บนเรือเราเดี๋ยวก่อนนะ ต้องแบบต้อง กู้ระเบิดแต่เหมือนว่าจะไม่ทันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมจะกู้ยังไงระเบิดมันเพียบเลยอ่ะใครเป็นคนวางระเบิดนั่นศัตรูนั่นศัตรู ตามหาศัตรูตามหาศัตรูโอ้ยข้างล่างนี้อยู่กันแบบอยู่กันเป็นดงเลยอ่ะโอ้ยแล้วปุ่มมันตียากมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นี่ deflect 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 อะไรสักอย่างหนึ่งโอ้ยโอ้ยตกน้ำตกน้ำ นี่นี่นี่ขึ้นมาราชาโจรสลัดมาแล้วอ่ะอ้าว แค่เริ่มมาก็แพ้ซะแล้วโอ้ยว่าแต่ผม mobile button bug มากเลยเนี่ยคือแบบท่านผู้ชมกดแล้วมันไปอยู่ตรงโน้นหมดเลยคือ what do you mean เกมน่าสนใจนะแต่ว่าระบบมือถือเบลอเบลอมากๆเอาล่ะ ต่อไปสุดท้ายนะฮะ Brainrot Arena RNG roll ไปนี่ ผมกำลังจะ roll เป็นทีม
Boneca Ambalabu.
บูเนกะอัมบาลบูมาแล้วบูเนกะอัมบาลบูนี่สามารถโจมตีได้แบบนี้ผมทำดีไว้แหมเมื่อกี้เยอะเลยอะมาแล้วแต่เป็นทีมแบบทีมสีส้มนะหรือว่ามัน free for all ได้เหมือนว่าจะใช่นะนี่ผมตีกับปตปิมโยนมัน ริมสักอย่างนี่แล้วก็ตีกับลีลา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 อะไรลีลาโอ้ยทำไมมันเร็วจังเนี่ยเดี๋ยวก่อนผมตีฝั่งนี้ผมตีฝั่งนี้ตีไปฝั่งนู้นโอ้ยโอ้ยทำไมมัน invisible เรื่องไงเนี่ย โอ้โหปุ่มแบบปุ่มกดยากมากโอเคเรียบร้อย ผมสามารถแบบ เปิดตีได้ไหมไม่ได้อันนี้เอาเป็นว่าตีนี่ก่อนแล้วกันโอ้ยโอ้ยทำไมเกมมัน lag จังเนี่ย ping เท่าไหร่เอาทุงทุงทุงซาหัว ตาลาเลโลตาลาลาเนี่ยมาคาปูชิโน่อะไรนี่ไม่เอาแล้วคาปูชิโน่อันนี้มันโหดมากเลยเนี่ยคือแบบตัว hitbox มันดูค่อนข้างไกลอะตาเลโลตาลาลาเนี่ยมาคาปูชิโน่สู้ผมไม่ได้หรอกคาปูชิโน่อะไรนี่คาปูอ่ะนี่นั่นมันเหมือน AI อะน่ะมันเป็นแบบมันเป็นแค่ชื่อคาปูชิโน่เฉยไม่มีชื่อแบบชื่อ player อะเนี่ยตีเข้าไปตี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 เข้าไปทงทงทงอะไรเมื่อกี้ทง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 มากใช่ไหมทงมากเจอแบบตาเลโลตาลาลาเข้าไปนี่ตาดาเรโรตาลาลาโอ้ย assassin ตีเร็วมากโอ้ยโอ้ย เป็นประมาณแบบประมาณ300-400โอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยเป็นประมาณนั้นนะสำหรับ map ที่ผมกด fav ในวันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดมีความเห็นยังไงบอกกันได้นะฮะแล้วก็ วันนี้ไปแล้วนะ เอาภาพอะไรไปคลิปดิ บ๊ายบาย